ลูกอะไรอะ
ผลไม้น่ารัก มะเฟือง มะยม ลูกเชอรี่ วิธีการเดียวกันค่ะ ทุกคน วันนี้จะมาทำผลไม้กัน เอาทำยังไง วิธีทำคือกระดาษ A4 นะทุกคนวาดให้เข้า
วาดค่ะ ใช้ปากกาวาดเป็นกิ่งก้านใบ
กิ่งก้านใบวาดไปเลยนะคะ
เอาใบทีหลัง ใบทีหลัง
เริ่มเลย ติดลงไป เราจะทำผลไม้นะทุกคน ผลไม้ ผลไม้มีหลายชนิด แต่ชนิดที่เรา
ติดเสร็จแล้วชั้นแรก
สีสันสดใส
เบิกบานใจ
กาวแล้วใช่ไหม พับครึ่งนะคะ พับครึ่งวงกลม แล้วมาติดทับลงไป หนึ่งผลจะใช้สามวงกลมด้วยกันนะคะทุกคน เป็นลูกอะไรอะ เป็นลูกอะไร แล้วแต่จะจินตนาการนะคะทุกคน
เราก็ติดไปเรื่อยๆนะคะ หนึ่งวงกลม หนึ่งลูกจะเท่ากับสามวงกลมนะคะ ติดไปเรื่อยๆ ติดไปจนครบเลยเริ่มจะสวยละ
เห็นไหม
สีสันสดใส
เป็นลูกอะไร
บานสลานใจมากเลย
ลูกอะไรไม่รู้ อลูมิไลท์ ประมาณนั้น ตั้งชื่อให้ใหม่เลย เหมือนเชอรี่ เหมือนมะเฟืองเล็กอะไรเงี้ย แต่ถ้าตัดรูปทรงมะเฟืองก็จะดูออกเลย แต่อันนี้มันเป็นกลมๆใช่ไหมนะคะ เป็นลูกกลมๆ เหมือนมะยมเล็กๆอ่ะ เขาเรียกลูกอะไร จะเชอรี่ก็ไม่ใช่นะคะ ใครรู้ สวยอ่ะ เวลาเข้ามารวมตัวกันเยอะๆ มันจะสวย นี่ ติดไปเรื่อยๆเลย สนุกสนาน
เบิกบานฤทัยสดใสด้วยสีแดง อกติดใจติดไปเรื่อยๆ
สนุกสนานกัน
เหมือนจะเป็นไม้เลื้อยแต่ไม่ใช่
ทีนี้เหลืออะไรคะ ก็จะเหลือใบไงทุกคน เราก็จะติดใบแล้วนะ ทีนี้ใบก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ ติดใบ อุ้ย เอาไปตัดจัดผนังห้องอ่ะ สวยมากเลยนะ
อุ๊ย เสียงใคร บอกว่าสวยๆ แต่ช่วยมาดูก่อนได้ไหม ไม่เสร็จจ้า ใส่ใบเข้าไป เต็มพื้นที่ สุขใดไม่มี โอ้ย เงียบสงบจังเลย เงียบสงบเป็นช่วงๆนะทุกคน เมื่อไม่มีเสียงอื่นใด เราก็เร่งรีบไป รีบใส่ใบให้เต็มที่ บางทีอาจจะมีเสียงเด็กๆโผล่มา
เรียบร้อย ลูกเชอรี่ มะยม ประมาณนั้น มะยม แต่มันคนละสีเนาะ หรือถ้า
เราจะทำเป็นชมพู่มะเฟือง จะตัดรูปทรงออกไปตามผลไม้นั้นๆ แต่วิธีการมันก็จะเหมือนกันค่ะ ถ้ามีโอกาสคงได้ทำอีก ปรบมือ